สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายนะคะ คลิปนี้คุณยายมาจัดโปรชุดสุดคุ้มนะคะ ราคารวมส่งนะคะ วันนี้คุณยายมาแบ่ง3ชุดนะคะ อยู่ในไซส์กระถาง6 4ต้น แล้วกระถาง4 1ต้นนะคะ มี3ชุดนะคะ แต่ละชุดมีอยู่5ต้นนะคะ ราคาคุ้มๆเลยนะคะไซส์ตั้งแม่นะคะ วันนี้คุณยายเอามาจัดโปรแบ่งปันปีใหม่นะคะ ให้กับลูกค้าและ FC ของคุณยายนะคะ คุณยายมีแต่ระบบโอนนะคะ คุณยายส่งวันพฤหัสนะคะ สนใจโทรแอดไลน์หาคุณยายนะคะ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ ชุด เซตนี้สุดคุ้มเลยนะคะ ราคารวมส่งแล้วนะคะ ปกติคุณยาย กระถางหนึ่งคุณยายก็ขาย ลงคลิปแบ่งปัน199นะ คลิปวันนี้คุณยายเอามาจัดโปรแล้วนะคะ5กระถาง500บาทรวมส่งแล้วนะคะ มาดูชุดที่1นะคะ ต้นที่1นี่นะคะเศรษฐีปีชวดนะคะนี่ หน้าทองแบบนี้เลยนะคะ อยู่ในไซส์กระถาง6แล้วก็ต้นที่2เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้กระดูกชมพูนะคะ อยู่ในไซส์กระถาง6แล้วก็ต้นที่3สาวนครชัยศรีนะคะนี่ น้องมีลูกเต็มเลยนะคะนี่มีลูกประมาณ3ต้นนะคะ น้องด่างน้องป้ายนะคะนี่ใบใหม่น้อง นี่นะคะ ชุดที่1แล้วก็ต้นที่4กิตติมาศเจนจิรานะคะ น้องโตแล้วนะคะ อยู่ในไซส์กระถาง6นี่นะคะ แล้วก็ต้นที่5อยู่ในกระถาง4สาวนครชัยศรีแผงเหลืองนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะสุดคุ้มมากอยู่ในไซส์กระถาง6 4ต้น แล้วก็ไซส์กระถาง4 1ต้นนะคะนี่ ราคารวมส่งแล้วนะคะ500บาทนะคะ สนใจโทรแอดไลน์เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ เดี๋ยวมาดูชุดที่2ชุดที่2นะเมืองนนท์นะคะนี่ หน้าเมืองนนท์ด่างสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ไซส์โตแล้วนะคะนี่ต้นที่1ต้นที่2รักเอยนะคะ อยู่ในไซส์กระถาง6นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ต้นที่3ต้นที่3เป็นลูกไม้ใบกลมนะคะ น้องเป็นบอนกัดสีนะคะ น้องไม่มีชื่อนะคะ ลูกไม้ใบกลม แล้วก็ต้นที่สี่อยู่ในกระถางห้า ต้นนี้ดาราจักรวาลนะคะนี่ น้องด่างสวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ ต้นที่ห้า ต้นที่ห้าเทพไฟลุงด่างนะคะนี่ แต่แข้งน้องหายนี่นะคะ ชุดที่สอง ราคารวมส่งแล้วนะคะ500 บาท สุดคุ้มมากนะคะ ต่อไปชุดที่สาม ชุดที่สามมณีล้อมเพชรนะคะ นี่หน้าสวยๆด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะอยู่ในกระถางหกนะคะ แล้วก็ต้นที่สองวังสำราญนะคะ วังสำราญน่าอยู่ในกระถาง 5.7 นี่นะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ วังสำราญ แล้วก็ต้นที่สาม ต้นที่สามคุณยายไม่แน่ใจนะคะ นี่นะคะ แต่น้องมีลูกแล้วนะคะ นี่ลูกน้องก็สวยนะคะเนี่ย แล้วก็ต้นที่สี่ ต้นที่สี่โวเคโนนะคะ โตแล้วนะคะเนี่ย อยู่ในไซส์กระถางหกนะคะ นี่นะคะล้นๆแบบนี้เลย แล้วก็ ต้นที่ห้าอยู่ในกระถางสี่เป็นลูกไม้น้ำตาลนะคะ น้องสวยนะคะ ลูกไม้น้ำตาลเอาไปอัพไฟให้น้อง เป็นใบกลมๆนะคะ นี่นะคะชุดที่สาม ราคารวมส่งแล้วนะคะ500 บาทสุดคุ้มมากนะคะ ค่าส่งก็100 กว่าบาทแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ชุดที่สอง นี่นะคะ ชุดที่สอง อันนี้ชุดที่หนึ่งนะคะ สนใจต้นไหนชุดไหน แคปหน้าจอหรือบอกหมายเลขคุณยายนะคะ คลิปนี้คุณยายก็มีมาแบ่งปันประมาณนี้นะคะ สนใจโทรแอดไลน์มีแต่ระบบโอนนะคะ ส่งวันพฤหัสนะคะ นี่นะคะน้องสวยนะคะเนี่ย โอเคนะคะ คลิปนี้คุณยายขอจบไปก่อน มีความสุขสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ สวัสดีค่ะ